ดู วี ที อาร์ กันฮะโนโฮมาเหรอไม่ใช่ ไปดู วี ที อาร์ เซอร์ไพรส์อันที่สองเลยดีกว่าครับอันนี้ไม่ได้บอกใครด้วย ยัง อ่ะเลือกก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to dear
Happy birthday นะจ๊ะก็ขอให้วันเกิดนี้นะแปดแล้วใช่ไหมก็เห็นเขาดาวมาหลายวันก็
เป็นการอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้กับพระแพรนั่นเองนะครับ
ขอให้น่ารักน่ารักมีความสุขมาก
ไหน อุ้ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ได้ก็ยังไงก็รักพี่แม่นะครับ
ก็อย่าคิดมากก็เป็นไมเกรนใช่ไหมก็อย่าคิดมากค่ะแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะสุขภาพตั้งใจทำงานเด้อบ๊ายบาย
ไปงานเดียวคุ้มเหลือเกิน
สวัสดีครับนะครับผม Happy birthday พ่อแม่ Have a great uh, birthday. Hope all your wishes come true and all your dreams. ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ birthday สนุกนะครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีครับพอสครับจำได้ไหมว่าใครครับพ่อแพร แม่ พ่อเองเนี่ยสุขสันต์วันเกิดมากๆนะ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแล้วก็ขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะรักแม่ให้มากๆหรือเปล่าเพราะแม่รักเรามากจำเอาไว้ว่าไม่ไม่มีใครรักเราเท่าแม่เราเลย
สองคนพูดประโยคประโยคเอง pattern ที่กลางคืนเราต้องพูดกัน
คุณนายนะแม่
คุณแม่ฝันดีนะลูก
รักแม่นะ
แม่ก็รักลูก
อ่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะมันเป็นประโยค pattern พูดตั้งแต่เด็ก
ก็จะเขียน มีข้อความรักรักอยู่ข้างในแล้วก็ปิด แล้วก็จะพอสรุปมาก็เป็น I love you แต่มันเป็นข้อความรัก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 แล้วก็เปิดเปิดดูแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแม่เลยก็คือวาดรูปแม่อุ้มเขาตั้งแต่เล็กๆแต่อันนี้คือของที่แม่เก็บไว้ให้เขาดูมากกว่า จะเป็น ใส่สะดือ ของเขากับของน้องก็คือจะเก็บ มันก็จะแห้งๆดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะคะแต่ว่าก็เป็น เป็นชิ้นส่วนแรกที่ที่มันหลุดออกมาจากตัวลูกค่ะ ก็เลยยังเก็บเขาไว้เก็บไว้ให้เขาดู ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ สายรัดข้อมือ ที่ที่เด็กอ่อนจะต้องมีติดตัวว่าเป็นลูกของใครเป็นอะไรอยู่ ก็พอ ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บก็จะ เก็บไว้เลย มีทั้งของเขาแล้วก็ของน้อง อันนี้คือการอัลตราซาวด์ครั้งแรก ที่เห็นเขาอยู่ในท้องเรา อันนี้ก็จะเป็น ใบ รับรองการเกิด ก็เป็นรูปถ่ายรูปแรก ของเขา อยากให้เขาดูว่าเขาสำคัญสำหรับเราเขาสำคัญ อันนี้คือหน้าเตียงเลย ตรงถาดที่เอาน้องอยู่ในถาดของโรงพยาบาลนะคะมันจะมีเขียนไว้ เขาจะสำคัญมากๆ ทุกอย่างของเขาคือสำคัญ ก็ตอนน้องน้องเขาอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ ก็เห็นเขาพูดว่านึกถึงวันเกิดแม่ แล้วก็ก็เข้าไปในห้องกายภาพเราก็อยากให้เขาพูดพูดเขาก็ร้องไห้เขาก็จะตะโกนว่า ใครที่ดูดูอยู่ก็อยากที่ให้แม่หนูดูสิก็อยากจะตะโกนบอกเขาจังเลยแม่ก็ดูหนูอยู่ กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเราก็จะพากตลอดว่าโอ้กลัวแม่ไม่ได้ดูจังเลยกลัวแม่ไม่ได้ยินเขาเขา happy birthday จังเลยแม่ได้ยินทุกช็อตทุกคำพูดก็จะดูเขาตลอดเวลา ก็เลยบอกว่านั่นถือเป็นของขวัญสำหรับปีนี้ที่ดีที่สุดของแม่
เพราะต้องการ ไออุ่น
ปรบมือด้วยครับ อ่ะ งั้นตอนนี้ เรามาช่วยกันร้องเพลง Happy Birthday อีกครั้งหนึ่งให้กับพระแพรครับพร้อมกัน Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you เป่าคู่เลยก็ได้ <laughs> เย้ ขอบคุณครูรักครับ มาเดี๋ยวผมช่วยถือ พูดอะไรหน่อย
หน่อย ก็ มีความรู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็การที่เห็น ลูกศิษย์มีคนมารักมาให้การสนับสนุนให้กำลังใจขนาดนี้มันก็มีความสุขแล้ว แต่ว่า สิ่งที่มีความสุขมากขึ้นก็คือได้เห็นพวกเราเก่งขึ้น ซึ่งวันนี้ก็ได้เห็นจากทุกๆคนเลยจริงๆนะครับ ก็อันนี้ทำให้ครูปูดีใจ
คุณแม่ของน้องพระแพร ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาหน่อย เร็วๆ อ่า ประกาศขนาดนี้ กรุณาเปิดทางให้คุณแม่หน่อย กรุณาไม่สามารถเข้าตรงนั้นได้ ใครรู้ทางช่วยชี้แจง ขึ้นมา
เอ๊ะตบมือให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อย ที่อยากจะบอกว่า เราจะจากดู วี ที อาร์ เนี่ย เราเห็นว่า คุณแม่ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเป็นคอยให้กำลังใจและเป็นแรงผลักดันเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังให้กับน้องมาแพรตลอดเลยมีอะไรจะ พูดอะไรกับน้องไหม
ก็ขออวยพรทั้งสองคนเลยแล้วกันนะคะของน้องเกรซก็ขอน้องเกรซ
ค่ะแม่
มีงานเยอะๆแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สวยๆขึ้นเรื่อยๆตลอดไป แล้วก็ของแพรก็อยากบอกว่าเขาเป็นความภูมิใจของแม่มากๆขอให้ อืมอายุสิบแปดแล้วโตเป็นสาวแล้วก็ขอให้ก่อนทำอะไรก็คิดเยอะๆนิดนึง แม่เป็นกำลังใจให้ลูกเสมอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คนนี้ไง ต้องมาด้วย ขอบคุณมากครับ พูดอะไร
ร้องเพลงก่อนบ้านร้องเพลงก่อน
พูด พูดอะไรกับน้องเกฟหน่อยครับ
เอ้ามามา
ขอให้สิ่งดีเป็นสุขทุกอย่างนะลูกนะขอคิดไว้สมความปรารถนาทุกอย่างนะลูกนะจ้า
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณที่ทิ้งกันเลยว่า เราไม่ทิ้งกัน ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่คนด้วยครับ อ่ะสุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับจะให้ทุกคนแจกโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นให้กับน้องเราแฟนคลับเลย นะครับ จ้า ขอบคุณครับอ่ะสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของกินแล้วที่คงจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องๆทั้งสี่คนอยู่กับทุกคนต่อไปนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เธอกระเป๋า แต่ไม่มีแบงค์พันอยู่ในนั้น จะไปภูเขา แต่ไม่มีน้ำมันอยู่บนรถ สวยที่สุด ชุดดวงให้ มาเป็นชุดพร้อมกันทุกวันผมอยากดูวันที่สุดแต่มันไม่หยุด ความสนุก โดน
สวัสดีค่ะบ้านบอลโอเค สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ้านเกมบ้านเกมบอส บอสเกมบอสเกมด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกบ้านเลยนะคะ ขอบคุณบ้านเจ๊แพรบ้านพี่แบนบ้านพี่ต้นนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะบ้านบอสเกมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ Happy Birthday พี่ต่อค่ะ